เดี๋ยวผมจะจูนเกียร์ ครับ สวัสดีครับ จากร้าน okkbike นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Colnago Concept นะครับ ตัวนี้เราได้อัปเกรดเป็น Slam Red E-Tap สิบเอ็ด Speed นะครับ เป็นชุดอัปเกรด ส่วนของเดิมเนี่ย เอ่อรื้อออกไปเป็น Super Record นะครับ ก็จะมีมือเกียร์สับจานตีนผี ที่ได้มีการอัพใหม่ แล้วก็สายเนี่ยก็จะเหลือแค่สองเส้นคือสายเบรกทั้งซ้ายทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้ผ้าพันแฮนด์ก็จะเป็นของ Circulation รุ่นลาวาเป็นดำทอง ออกทรงเป็น copper copper หน่อยฮะ ส่วน Colnago Concept ตัวนี้พิเศษตรงที่เขามีลายกราฟิก เป็นตัวสี limited นะครับ เป็นดำทอง แล้วก็จานเดิมก็ยังเป็นของ Campagnolo Super Record นะครับ ก็จะมารีวิวเรื่องของการเซตในการ bind ครั้งแรกของเอ่อการจูนของ Slam E-Tap นะครับ เริ่มต้นเนี่ย ในการ setting เราก็ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จตรงนี้จะมีไฟเห็นไหมตรงนู้นนู่นผมชาร์จอยู่ จังหวะวันนี้ก็เฮียเขาได้อัพสั่งอัพชุดสองคันนะครับ มี Colnago กับ Riley ครับ เดี๋ยวเรารีวิวตัวของ Colnago ก่อนนะฮะ ก็สับจานเนี่ย วิธีการเอ่อ binding ครั้งแรกก็คือการ setting ให้ให้หากันก็คือการ bind นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีไฟตรงเนี้ย เราก็แล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เราก็กดค้างสักห้าวินะครับ เดี๋ยวดูไฟนะฮะ ตอนนี้ติดแล้ว เดี๋ยวมันจะกระพริบปุ๊บเนี่ยฮะ มันจะเริ่มการ bind การ bind เนี่ย ก็เริ่มมาที่กดสับจานเหมือนกัน ก็จะมีไฟกับปุ่มกดนะครับ การกดปุ๊บเดี๋ยวมันดูมันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเนี่ยตัวนี้กระพริบกับตัวโน้นนั่นติดกันแล้วนะครับ แล้วก็มือเกียร์ก็เหมือนกันเช่นกันฮะ ก็กดทั้งซ้ายทั้งขวาให้มันบายนะติดละ แล้วก็ที่มือเกียร์ด้านขวานะครับหลังจากบายเสร็จปุ๊บ เราก็มากดสวิตช์ตัวตัวตีนผีนะครับ เพื่อปิด มันก็จะครบแล้ว ในการทำ binding ก็ทำให้อยู่ในช่วงของประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ โดยหลักก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแต่ดูท่าทางจะไม่ติด เดี๋ยวเราลอง test ก่อน อ่าเพราะว่าสับจานเมื่อกี้มันไม่มีปัญหา ก็ยังเมื่อกี้กระพริบอยู่อาจจะยัง binding ไม่ได้นะครับ ก็เริ่มใหม่ สมมติถ้ามันยังไม่ติดเราก็บายใหม่ครับ กดที่ตีนผีใหม่นะครับ ให้มันกระพริบ เนี่ยกระพริบแล้วปุ๊บเราก็มากดที่ shifter นะครับ อ่ากระพริบแล้ว ปุ๊บหลังจากเราทำให้ได้แค่สามสิบวินาทีนะครับเราก็ มันจะเปิดช่วง range ให้เราทำงานแล้วก็ปิดนะครับเรียนผีตอนเนี้ย bind แล้ว เดี๋ยวสังเกตอ่าหมุนครับ ในการเอ่อขึ้นเกียร์ตอนเนี้ยเวลาผม setting ก็ ส่วนใหญ่เราก็ใช้จานหน้าเล็กหลังเล็กนะครับ ในการขึ้นเกียร์ของ SRAM เนี่ย eTap เนี่ยเราก็กดด้านขวาเพื่อให้มีการให้ขึ้นไปที่เฟืองใหญ่นะครับสังเกตนะครับ เนี่ยครับขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เกียร์เดี๋ยวเรายังไม่ได้ setting เดี๋ยวเรา test ของช่วงระยะอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวการ setting ก็ เดี๋ยวผมสอนอีกทีนี้ในการ trim ของเกียร์หมุนนะครับหมุนหมุน แล้วเอ่อสับจานเนี่ยเวลาจานหน้าเนี่ยนี่เมื่อกี้เป็นการขึ้นนะตัวนี้ก็ขึ้นเฟืองใหญ่อันนี้ลงเฟืองหนักก็คือเฟืองเล็ก ส่วนวิธีการ การขึ้นจานหน้าใหญ่ก็เหมือนกันก็คือกดทั้งกดปุ่มตรงก้าน shifter หลังเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวดูที่จานสับจานนะครับ ขึ้นยัง
ดอกจานขึ้น แต่ว่าเฟืองไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้จูนนะครับ
ดอกจานทำงาน
เดี๋ยวเราจูนจูนเรื่องของระยะมันอีกที หมุนหมุนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจูนอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วน วิธีการ trim นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมี low high เราก็อย่าลืมเรื่องของการ set low high ด้วยนะครับ เอ่อ low high จะอยู่ตรงนี้ low กับ high ตัวนี้จะเป็นตัว high ตัวนี้เป็นตัว low ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ B tension ดันที่ drop out นะครับเพื่อเพิ่มดูระยะ ของลูกจ็อกกิ้งตัวบนกับเฟืองแต่ละตัวเพื่อให้เกิดระยะห่าง ตอนนี้ position สังเกตที่เฟืองนะกับลูกจ็อกกิ้งก็อาการก็ตรงกันดีนะครับก็ เพราะว่ามีการเซตระยะไปแล้ว ก็ยังไม่ได้เซตนะฮะแต่ว่าระยะมันตอนนี้มันยืนอยู่ที่ลูกจ็อกกิ้งสังเกตมันจะตรงกับที่เฟืองของสิบเอ็ดแหละ เพราะระยะมันมันก็ยังคงที่แต่ว่าเราอย่าลืมล็อกของ ตัว เอ่อ low high ก็คือตัวนี้ตัว high อย่าลืมเซตตัวนี้ยังไม่ได้เซตนะฮะ แล้วก็ในการ trim ขึ้นลง ในการกดปุ่มเนี่ยก็เข้าไป trim ที่มือเกียร์ได้เลย SRAM eTap ก็สามารถกด กดตัวเนี้ยฮะ กดกดครั้งหนึ่งครั้งคลิกเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นไฟเห็นไหมขึ้นไฟหนึ่งทีก็กดมันจะขึ้นทีละ ศูนย์จุดสองห้า มิลนะครับ กดอีกทีปุ๊บก็จะกลายเป็นห้ามิลอ่ะทีนี้เราลองหมุนใหม่นะครับ เกียร์ก็จะ position อาจจะดีขึ้นอ่ะนี่ตอนนี้มันยังไม่แน่น เดี๋ยวเราค่อยมาจูนเกียร์ครับประมาณนี้ ก็มาบอกวิธีการการ setting การ จูนการ bind ของ SRAM eTap นะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ ใครมีปัญหาการใช้งานก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าไป setting อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เกียร์ เราเพิ่งชาร์จแบตเสร็จนะฮะ ก็เลยมาบอกวิธีการ binding กับการจูน คือการ setup ของ ตีนผี ส่วนสับจานเนี่ย เวลาเซตเราก็เซตที่ low high ได้เลยครับไม่มันไม่มีมันไม่มีปุ่มปรับก็คือใช้ low high เป็นตัวกำหนด ในการ mark ระยะสูงกับต่ำก็คือสกรูตัวสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เราก็แปลงใส่กันโซ่ตกด้วย เพราะส่วนใหญ่ SRAM เขาไม่ได้ตัว eTap เขาไม่ได้ใส่กันโซ่ตกมานะ เราก็ใส่เปลี่ยนน็อตตรงเนี้ยเพื่อให้ใส่กันโซ่ตกลงไปได้ ก็โดยหลักก็ประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นอาจจะช้าหน่อยนะ แต่ผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วเรื่อง SRAM eTap แต่ว่าการใช้งานก็จะเหมือนกับตัว SRAM eTap เอ เอส สิบสอง Speed เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็มีราคาโปรนะครับ สิบสอง Speed ก็ เริ่มต้นก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน ในสำหรับ road bike ดิสเบรกตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะฮะ ก็ประมาณนี้ ว่าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ร้าน OKK Bike ฝากด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ Line ไอ ดี ก็คือ OKKBIKE นะครับ ใครเกิดข้อสงสัยสอบถามสินค้าก็สามารถ สอบถามมาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ